ฮัลโหลนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้เรามาจัดเหมา แปหน้าสามสักทองกันนะคะ ลูกค้านะคะ สักทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ สักทองนะคะ อ้าว หน้าสาม แล้วก็มีหน้าสี่ด้วยนะคะ ลูกค้ามีหน้าห้าด้วยอีกต่างหากนะคะ ลูกค้านะมีหน้าห้าด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่หนาไม่อะไรอย่างนี้นะคะนิชาเลยมาจัดโปรเหมา ถูกๆกันนะคะ ลูกค้านะ นิชาจะจัดเหมาแค่ศอกละยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่นะคะ แต่ต้องคือต้องเหมาตรงนะคะ ลูกค้าหน้าสี่หน้าห้าก็คือต้องเอาไปเลยเหมาตรงนะคะ อันนี้คือจัดเหมาตรงนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีอยู่ที่เอ่อ หกร้อยยี่สิบห้าศอกนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าสี่นะคะ ลูกค้านะหน้าสี่ นี่นะคะ ความหนาเอามาดูกัน สามเซนนะคะ ลูกค้า สามเซนเกือบสี่เซนก็มีนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบประมาณ นิ้วกว่ามีนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านอกนั้นก็จะคือสามเซนขึ้นหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าสองก็มีอยู่นิดหน่อยนะคะ คือนิชาเหมารวมไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้านี่นะคะ หน้าสี่หน้าสามอยู่ข้างล่างยังไม่ได้จัดกองนะคะ นี่นะคะ หน้าสี่หน้าสาม นะคะ ตรงนี้อ่ะนิชาจะจัดเหมาหมดเลยนะคะนี่ จัดเหมา กองนี้แล้วก็กองนี้นะคะ ลูกค้านี่กองนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เข้าตรง แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ลูกค้าเยอะมาเยอะมากเลยบอกเลย มาเยอะมาก แล้วก็มาตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วก็มานี่ก็ได้เนี่ยแถมไปเลยนะคะ เนี่ยหน้าหกนะคะ ยาวเจ็ดเนี่ยนะคะ แถมไปให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็มามาตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่ ตรงนี้จะมีหน้าหกยาวสามศอกนะคะ อีกด้วยนะคะมา จัดกันไปแบบถูกๆกันเลยนะคะ ขายทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นบาทนะคะ ลูกค้า ตรงนี้แล้วก็มา ตรงนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มากองนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็กองนี้สองหมื่นถูกมากนะคะสำหรับรายการไม้สักนะคะ ลูกค้า สองหมื่นอ่ะ แค่ตรงเนี้ยสองและยี่ห้านี่ก็คือคุ้มแล้วด้วย นะคะ ลูกค้า ไหนจะตรงนู้นอีกก็หน้าหกนะคะน่ะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลสองหมื่นบาทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นิชาจะให้เขาจัดเรียงนะคะ จัดเรียงไว้นะคะ ตรงนี้สองหมื่นบาทน่าจะ ได้ไม้อยู่ทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ เออ น่าจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าตัวนะคะ สำหรับรายการสองหมื่นบาทนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ไม้ไม้ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะลูกค้า ไม้ก็ถือว่าสวยเลยนะคะ ลูกค้าเพียงแต่เขาสั้นมันไม่ยาวมาก แต่มันก็ไม่เชิงว่าสั้นมากเห็นไหมคะสาม สามคูณหกก็มีนะคะ ลูกค้า อันนี้เราจัดเหมาถูกๆเลยสอง ยี่สิบห้าบาทนะคะ ลูกค้าอ่ะรีบจัดเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่ารีบโทรมาด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ท่านจะเอาไปทำอะไรได้หมดเลยนะคะ คอกไก่คอกหมาคอกหมู ที่ท่านอยากได้เป็นไม้สักนะคะอ่าเอาไปทำได้หรือท่านจะเอาไปทำบ้านอ่า ก็ได้ตลอดนะคะ ลูกค้าเขาอาจจะไม่ยาวมากนิชาถึงมาขายถูกนะคะ ลูกค้านะมาจัดโปรถูกกันเลยนะคะ นานๆเราจัดทีนะคะ ลูกค้า คือถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลูกค้านิชาบอกเลยนะคะ จัดได้จัดนะคะ ลูกค้านะ รีบๆหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ